สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้า มึงแนมแนมแม่ว่า มึงน้องเมฆมาหยังอยู่นี่นะ น้องเมฆมาหยังนี่นะ มาสวยเลยพี่น้องเอ้ยเมียนเฮือนเมียนซานแม่ชวนมากินข้าวอยู่เฮือนเพิ่น กันน่ะ
สบายดีพี่น้องเพิ่นได้อาหารป่าเลยพี่น้องเด้อ
เพิ่นเลยเอิ้นลูกมากินน้ำพี่น้องอ้นก็ได้แต่พักเต็มรถอยู่ฮะจักพักยังไงดอก ซื้อสารพัดพัก ถือแอบเขามานำคือกันกับเพิ่นแหละไปไปเฮือนอ้นเพิ่นก็ถือแอบเขามานำได้ อ้นก็ถือแอบเขาอ้นมานำคือกัน นี่คือกล่องข้าวมา ใช้ผักเฮาเฮ้ย โอ้ ผักแตงผักบงผักเว้ง ผักหอมผักหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จักอยู่ใส่ดอกเงียบมีจิรีอยู่ เดดเอลิโป โตเบิ่ง มองโต๊ะมองอ้นซื้อให้นะพี่น้องนั่งได้แต่ตอนแรงเพราะว่าเฮือนอีแม่บ่มีอันนั้นบ่มีห่ม นั่งตอนแรงกับตอนเช้า โอ้ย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  แม่มอน
<laughs> สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงเด้อ เอฟ ซี นางอ้นเด้อ นางอ้นขนาด
แม่มอนเพิ่นเอิ้นมากินแลนเด้อพี่น้อง เพิ่นซื้อแลนแล้วเพิ่นเอิ้นอัน เอิ้นลูกสาวมากินแลน เออหล่าสิเป็นแม่ครัวเนาะ
สิก้อยแล่นกินเด้อพี่น้อง ดนแล้วบ่ได้กินคือจากเขาเจ้าแล่นเข้าถึงแหวเขามาขายให้เด้อเลยเมื่อคืนนี้มาปลุกขาย ก็เลยซื้อ
คอยซื้อผักหอมผักบัวแล้วก็มะเขือมะแตงผักกะหล่ำ
อืม อยากกินก้อย
อันนั้นน่ะ
ถ้าแม่นว่าออมนะแม่เฮ็ดแต่เช้าพูนคันออมนะอยากกินก้อยนี่นะก็เลยถาซุมเจ้ามาก่อน
ก้อย บ่ เออ ก้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อใด
แซ่บ ตีน้อยแค่ตีน้อยเอ้ยเบิ่งหน้าคักแท้
บ้าน
กัน
เบิ่งหน้าคักแท้
กันหน้าเพิ่นสิซ่อมอันนี้ให้แม่เฒ่าเพิ่นเด้อพี่น้อง
มันเห็นแล้วมันเป็นอะไรพี่น้อง
มาเบิ่งหน้าคักแท้
มันเกะกะลูกกะตาบ่น่ะ
บ่ มันแดดๆแบบนี้เท่ากับ
เออซ่อมออกทางหลุมนะ
ตัดเอาโลดทั้งลูก
จงไว้แต่จงไว้แต่งาทั้งเทิงมันก็เป็นห่ม
เป็นห่มเลยนี่เอาตังมานั่งกับต้นได้เลยเนาะเฮ้ยเนาะ
มันจัง
ตัดออกทั้งหลุมนะ
เออ แม่นความเจ้าหั่นล่ะเฮ้ย แดดแท้แดดว่า นี่นี่พันถิ่มเบิดรถน้ำมันนี่นะเฮ้ยตัวมันย่อยทั้งหลุมนะ
นี่บ่
เออเอาออกเบิดเลยทั้งหลุมนะ ให้มันขึ้นมาให้มันโป่งแต่ยอดทั้งเทิงมัน
ไอ้ก็เอาออกงานนี่
เออ บ่บ่บ่
งานนี้เนาะ ตะวันบ่คักเขาเพิ่นเฮ็ดเด้อพี่น้อง <laughs> เลยลงมือเฮ็ดเองวันนี้เอ้า
เออ มันแป้น เออตัดออกได้ไหนครับ
มันกระแฟน
เฮ้ยงานเนี้ยออกรถนี่นี่ เฮ้ย งานเดไปทางนี้เอาออกรถนี่ช่วยเอาตังเขาหนังกันหน่อย บอบอบอขอเสียเอาเสือกมามัดฮุบใส่ก็ได้ใช่เฮ้ย เอาเสือกมามัดฮุบใส่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาออกแต่แนงมันแหละเออแบบนั้นแหละ
ออกแต่แนงอันนี้ละมันแดง
เออ
คืออะไรก็ตัดออกเลยเออ
มาแล้วเอาเอาเสือกมามัดฮุบเลยพี่น้อง
เออ
อันนี้จักแหนบหยัง คือว่ากระดอกกระโด
เออเอาตังค์ถูกกับ
แดงไผ่เลยนะ
ตัดออกถ้าเป็นสร้างงานตัวเดมาเลยกัน
ดอกยัง บอบอเฮ้ย เฮ้ยมัดมัดเธอขึ้นเฮ้ย บอบอ
มัดยังตัดลูกขัว
บอมาบอตัด
บ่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 เทิงบ่เทิงมัน
มัดเธอขึ้นบอตัด
มัดเครื่องมันเป็นห่มบะ
มันต้นมันบ่ได้ใหญ่
ฮะ
มันง่ายใหญ่เลยนะ
มันบ่ได้ใหญ่เฮ้ย
มัดเขาใช้ใช้สิมัด
มัดใส่หัวแล้วนะ
มันบ่ได้ใหญ่มันบ่ได้ใหญ่
เออ นี่นี่
มัดแต่ถูกเชือกก็มีอยู่นะ
นี่เอางานี่ออกนี่ เสือกเอาเสือกมัดเอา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  เอารถ
ตัวนี้ออกกับแฟนเหรอนั่น
เออ ซ่อมเลยพี่น้องนะบ่ซ่อมมันก็โทษเฮ็ดหกเนาะ งูพันหมักก็ยามเพียงหลายพี่น้อง ต้นหมากนะเฮ้ยมันเดโต้มันเป็นหนามนะเฮ้ยเอาออกรถ
เออหมุนบ่ได้มีดเจ้านะแม่
เอารถนะ
คอยว่าผ้าผ้าบ่มีบ่แม่ บ่มีผ้าบ่แม่ แดดเฮ้ยเอ้ยเฮ็ดยามแดดเนาะบัดนี้
เอายามแดดเด้อคือมันอยู่ห่มดอก
ฮะได้ห่มพอดีบัดนี้ ได้ห่มแล้วพี่น้องแฟนแล้วจังน้อยหนึง
เห็ดบนห่ม เห็ดบนห่มบนนั่งนั่งห่ม เฮีย
อืมคักแล้วแม่เนาะคักแล้วบ่บัดนี้
คักยังเอ้าเด้อนี่ว่า คักคักอะไรพี่น้อง ตั้งก็ฮ้อนถ้ามันเย็นก่อนมาหนังใหม่
เพิ่นก็มากวยลูกเพิ่นต่อพี่น้อง ตาเมฆนอน
เดี๋ยวนอนเป เดี๋ยวนอนเปใหม่บ่ เอ้ายาตา
อ้นก็พามาเบิ่งทางเฮือนครัวเด้อจ้าเบิ่งแม่ครัวเฮาสิเป็นคนเฮ็ดสู่กิน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้หันโอ้ยเดี๋ยวเขาจะห้องว่าไดเนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ภาษาไทยจะเขาห้องว่ายังตัวชัดอะไรฮะ
คือตัวเหี้ยเนาะ
เอออันนี้เขาเอิ้นแลนภาษาลาวแลนพี่น้อง
เออ
เฮียไปเฮียแล่นกันแล่น
อันนี้
อืม
คือกัน
แล่นนะ
บ่
ข่อยก็บ่จักแล้วว่าคนไทยเอิ้นหยัง
แลนกับตัวเหี้ยตัวเงินตัวทองนางยาบบ่แม่
ตัวเฮียตั้งหาก ตัวเฮียตั้งหากอันนี้แล่นอันนี้เขาเอิ้นแล่น
หึ มันจะคล้ายคือตัวเหี้ยหั่นแหละแม่
ตัวแลน
อืม
มันคล้ายๆคือกันเป๊ะเลย
ตัวเฮียนะมันสิโตสีเหลือง
สอบเท่าได้ทานนี่แม่เจ้าซื้อไว้นี่
สอบสิบห้าพัน
สอบสิบห้าพัน อะไร เป็นตาดังคักเนาะ
อ้าวนั่งคักกันแล้วคนนึกว่าอีแม่ถามเจ้าเลยสะดอกว่าเอาบ่หรือบ่เอา
ซื้อสอบเท่าอะไรซื้อทานเท่าห้ำเท่าห้ำเพิ่น
บ่ บ่
ขายทานก็เลยซื้อเอาน้ำลูกซื้อเอาน้ำเท่าห้ำ
เออปั้นให้ข่อยหน่อยกว่า
เอาแล้ว
เอาเรื่องสไม่รู้คิดว่า
ให้ข่อยเอาเมื่อได้ไดสะบัด
ไม่ก็คนเมื่อเลยเนาะต้องสอบกับทางหน้านะ อืม
บ่ได้ดอก เพราะบ่มีแนวแก่แล้วค่ะ
ซื้อไปดังงามผลแล้วมันหาซื้อทานยากเด้
นั่นแหละ
อืม
หาซื้อทานยาก
อย่าแหละทางนั้นน่ะบ่ได้อึดเด้ รถแล่นวุ่นวันวุ่นวันแคมทางนะ
โอ้ยแถวบ้านนอกเขาสิแก่รถไทยมาเออ
เออทางเจ้าเขาแก่มาตลอด
สอบสิบพันกีบหนึงแม่เอ้ย
อืม
สิบพันสองเขียว
อื้อ
ค่อยซื้อ
สอบเขียว
อันนี้หันสิบแปดได้เกือบเช้าได้ของแก่เขาในเมืองค่ะ
นี่ เขาขายสิบแปด
บ่
เช้าพันบุรุษเลยได้สอบหนึ่งค่ะ
แต่ว่าถ่านข่อยแนมเบิ่งนี่คือสิบ่เป็นตาแตกหั้นนะถ่านไม้
เออ อืม
สิบเจ็ดพันเขาขายในบ้านนี่
หยังหั้นนี่
เออ นี่
สอบอัน
อืม
ลงแก่ลง
นี้นะ
บ่
ให้เขาที่เช้าพัน อืม
เออแนวนั้นบ่
เขาขายสิบเจ็ดสอบอันนี้นะสิบเจ็ดพันเขาขาย
เจ้าก็เผาบ่
เวลาไปให้นะให้น้ำเพิ่นมันอาหารคนผู้เดียวซอยกูเด้อเด็ดก็กูเปียงหนึ่งอืม
เขาขายสิบเจ็ดอันนี้เพิ่นขายขายให้แม่แม่ซื้อละสอบสิบห้าพันซื้อน้ำเพิ่น
อืม อืมถ่านลูกชายเด้อพี่น้องเด้อ
เออซื้อทานลูกชายทานเถาห้ามเพิ่นเผาทานขายพี่น้อง
ไปแต่เมื่อวานที่ได้
อืม
อยากอยากให้แม่ได้ทานก็เลยแม่
ต้องเซนไปเด็กเต่าเลยแหละ
อืม
เอาเลยซื้อน้ำเพิ่น
เออ
สอบสิบห้าในบ้านเนี่ยเขาขายสิบเจ็ดพันสอบมัน
อืม
งานนี้ตื่นสาว
ปิ้งแล้วก็มาผักแล้วก็
มาถามแล้ว
เออให้กับคนเช้า
ก้อยแล้วว่านี่
อืม
เออ
คือเฮ็ดคือกันกับกระป๋อมหั่นล่ะวะ
แม่นก้อยคือกระป๋อมนั่นแหละ
แม่นแล้ว
เอออันนี้เฮาก้อยกระป๋อมใหญ่พี่น้อง
สอบอันนี้นะสิบสองพันเขาขายในบ้านนี่สอบเขียวนี่
เออเขามาลงทางพุ่นนั่นสิบพัน
สอบเขียว
สิบสองพัน
สิบสอง
บางเจ้าก็ได้
ยามพ้นละนาพ้นละทานจะแพงได้เดี๋ยวนี้นะ
เออ
ทานแพงก็เลย
ผักเฮาซื้อมาครบบ่
ครบแล้ว
ในในซอยเรียบร้อยเลย
แตงหมักเติงผักกะหล่ำกะหลิ่มข่อยซื้อมา อ่ามาเบิ่งทางนี้เอาล่ะเราก็ซอยเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อมันก็สิเป็นแนวนี้พี่น้องเนื้อแลนนะ เจ้าได้เอือบอยู่บ่ล่ะ
บ่เอือบมันก็ได้เพราะว่าเราตำมาปรุงจังกันก้อยอืม
เพราะว่ามันสิปรุงอยู่เนาะ โอเค แม่ทำมอนคักบ่ทางเอาให้เด้อ
ค่ะจ้ะ
หาเจ้าคือบ่ทางแต่หึงซะแม่
เอามานี่แม่ว่ายัดโต๊ะมานี่ ได้ได้นี่ทมได้นี่
ฮะ ขอกินแหน่หมักม่วงนะขอกินแหน่หมักม่วงนะ
มันยกยากไหม
เอาโลดหน่วยหนึ่งปิดเอามากินซะหน่วยหนึ่ง
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปปิดเฮ้ย
ว้าเห็ด เห็ดเจียวเลย
โอ้ยขอเห็ดแจ่วไผ่ไว้เรียบร้อยแล้วนี่
มีแจวในตู้เห็นบ่
แจ่วในตู้แหละนี่นะ
ตัวไหนนี่เสียทีหน่วยเลยนี่
เอาหน่วยก็ทั้งเทิงหัน
ไม่ได้บอก
เอาปิดมาเฮ้ยหน่วยหนึ่ง โยให้ได้กินแน่แหละข่อยปลูกข่อยก็อยากเนาะ โอเคหน่วยบักใหญ่นี่
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อไปสิเก็บเอาหมักนาวนี่อีกพี่น้อง ขาเมื่อสิเก็บเอาหมักนาวจากหาหกหมาก เอาไว้ไปใส่ตำบักหุ่ง ว้ายจุบุยเฮารับเด้อพี่น้องจุบุยเฮารับแล้ว เบิ่งดูนี่เนาะต้นนี่มันสิกรอบคืออยู่เฮือนอยู่บ่
หมูพันเดียวกันปะ
พันเดียว อยู่เฮือนนั่น ปีนี้บ่เป็นปีกายนี่เป็น
เฮ้ยนี่อินโด
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนเข้ามารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
ดูลายเนาะ